โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเราเป็นเพียงสื่อกลางหาข้อมูลมานำเสนอ เพื่อความบันเทิง และเป็นข้อมูลแนวทางสำหรับเสี่ยงโชค สำหรับสลากกินแบ่งรัฐบาล เท่านั้น สวัสดีครับทุกท่านพบกันอีกเช่นเคยนะครับ ทางช่องเลขเด็ด phone sai สำหรับคลิปนี้ก็มีข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาฝากอีกเช่นเคยนะครับ ใบแรกก็จะเป็นข้อมูลแนวทางของสายธาร สายสุพรรณ งวดประจำวันที่ 17 มกราคม 2565 สำหรับสายธาร สายสุพรรณงวดนี้นะครับให้ชุด 3 ตัวบนมา มี 036 กับ 704 นะครับชุดเด่น ชุดรองหรือว่าชุดกัน มี 035 กับ 784 นะครับ ตัดออกมาเป็นชุด 2 ตัวบนนะครับ ก็จะได้ 36 04 35 และ 84 นะครับ ชุด 2 ตัวล่าง ให้มามี 36 กับ 38 2 หางนะครับ ก็นำไปพิจารณาดูก่อนนะครับ แต่ก่อนสายธารสายสุพรรณก็ให้แม่นเข้าบ่อยนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นข้อมูลแนวทางของอโกยบ้านไร่ สำหรับอโกยบ้านไร่งวดนี้นะครับให้ชุด 2 ตัวบนมา มี 49 59 69 79 89 43 53 และ 83 นะครับ ชุด 3 ตัว มี 549 583 849 และ 859 นะครับ ชุดเด่นชุดเน้น 2 ตัวบนให้เน้นที่ 49 59 53 และ 83 นะครับที่วงกลมไว้นะครับ ชุด 2 ตัวล่างนะครับ มี 30 50 80 90 32 52 82 และ 92 นะครับ ชุดเด่นชุดเน้น 2 ตัวล่างให้เน้นที่ 30 50 80 และ 92 นะครับที่วงกลมไว้นะครับ ก็นำไปพิจารณาดูก่อนนะครับชอบค่อยนำไปเสี่ยงโชคนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นข้อมูลแนวทางของฝันเป็นจริง สำหรับฝันเป็นจริงวันนี้นะครับให้ชุด3ตัวมา มี417ชุดเดียวนะครับชุด3ตัว ชุด2ตัวก็จะมี41 47และ71นะครับ เป็นข้อมูลบนนะครับสำหรับข้อมูลนี้ ส่วนข้อมูลนี้เป็นชุด2ตัวล่างนะครับ หรือว่าเลขท้าย2ตัว ชุด2ตัว ให้มามี15 35 07และ40นะครับ ก็นำไปพิจารณาดูนะครับ ฝันเป็นจริงก็แม่นเข้าบ่อยนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นข้อมูลแนวทางของหนูผีพเนจร สำหรับหนูผีพเนจรงวดนี้นะครับให้ชุด3ตัวมา มี306กับ309นะครับ ชุด2ตัว มี06กับ09นะครับ เป็นข้อมูลบนนะครับสำหรับข้อมูลนี้ ส่วนข้อมูลนี้เป็นชุด2ตัวล่างของหนูผีพเนจรนะครับ ชุด2ตัวล่าง ให้มามี04หางเดียวนะครับ ก็นำไปพิจารณาดูนะครับ ชอบค่อยนำไปเสี่ยงโชคนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นข้อมูลประทาง เลขเด็ดที่ทางช่องเรานำมาฝาก ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ช่องของเรา และขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลขอบคุณมากครับ